สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เช้านี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วเราก็เรียนกันไป มีงานทำไปคนละ สี่ห้า หน้า ใครส่งงานบ้างแล้วคะ ส่งแล้วเก่งมากเลยค่ะ หลายๆคนที่ยังไม่ส่งครูก็ยังรับงานอยู่นะคะ นักเรียนสามารถสั่งส่งย้อนหลังได้ แต่อย่าช้าเกินไปนะคะ เพราะคนส่งก่อนก็จะได้คะแนนไปก่อน ส่งทีหลังครูอาจจะหักคะแนนความรับผิดชอบความตรงต่อเวลาจะได้คะแนนไม่เท่ากับคนที่ส่งงานตรงเวลานะคะ เช้านี้ก่อนที่จะขึ้นบทใหม่ ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ หรือหัวข้อใหม่ เรื่องการจำแนกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ครูขอทบทวนความรู้หรือเอ่อแบบฝึกหัดคราวที่แล้วที่นักเรียนทำมาขอเฉลยให้ฟังก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจยิ่งขึ้นว่า เอ๊ะ ตัวเองผิดตรงไหน ตัวเองเอ่อทำไมถึงถูก ตัวเองทำไมถึงผิดนะคะ จะได้แก้ข้อถูกข้อผิดได้ ซึ่ง เอ่อบางส่วนครูได้ตรวจให้ไปแล้ว บางส่วนครูยังไม่ตรวจก็อย่า อย่าเพิ่งโกรธครูนะคะ ครูต้องใช้เวลาในการตรวจมากเลย เพราะว่ามันไม่ได้ตรวจในสมุดหรือในแบบฝึกหัดแล้ว มันต้องตรวจใน เอ่อ การเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นครูต้องใช้เวลาแต่ละคนในการตรวจนานมาก จะค่อยๆตรวจให้ทีละคน และตรวจให้ครบทุกคนให้คะแนนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรอครูแป๊บหนึ่ง สำหรับเนื้อหาของคราวที่แล้ว เราเรียนกันเรื่องของการจำแนกสัตว์ว่า เอ่อ สามารถจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์อะไรได้บ้าง คราวที่แล้วมีกิจกรรมก็คือให้นักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างภายนอก โครงสร้างภายในของสัตว์ชนิดต่างๆได้ ให้นักเรียนสามารถจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ได้ กิจกรรมของคราวที่แล้วให้นักเรียนดูบัตรภาพจากวิดีโอถูกไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนจำแนกสัตว์ในบัตรภาพออกตามเกณฑ์ที่นักเรียนกำหนดเลย แล้วแต่ว่าเธอจะใช้เกณฑ์อะไรถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใช้เกณฑ์การมีขาก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มสัตว์ที่มีขา ได้แก่กบกิ้งก่าสลาแมนเดอร์เต่านกเป็ดกลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีขาได้แก่ปลากระเบน ปลาดอกไม้ทะเล พยาธิฟองน้ำ ไส้เดือน พวกนี้นะคะ คือกลุ่มสัตว์ไม่มีขา หรือบางคนใช้กลุ่ม เอ่อ มีปีกเป็นเกณฑ์ ก็มีปีกก็ไม่มีปีก บางคนใช้เกณฑ์ สัตว์บก สัตว์น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะใช้เกณฑ์ไหน เพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งมาแต่ละกลุ่มแต่ละคนก็อาจจะได้การแบ่งกลุ่มที่ไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ พอแบ่งกลุ่มที่ไม่เหมือนกัน สาเหตุที่มันไม่เหมือนเพราะเราใช้เกณฑ์แตกต่างกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้เกณฑ์เดียวกัน อย่างเช่นเกณฑ์การมีขา นักเรียนใช้เกณฑ์การมีขาทุกๆคนจะได้การแบ่งกลุ่มที่เหมือนกันค่ะ อยู่ในกลุ่มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแบ่งประเภทของสัตว์นะคะ ถ้าอยากให้เหมือนเป็นเกณฑ์สากลเราต้องใช้เกณฑ์เดียวกัน มันก็เลยจะต้องมีอะไรข้างหน้าที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องการใช้เกณฑ์ที่เป็นสากลถูกไหมคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนวาดโครงสร้างของปลากับกุ้ง โดยโครงสร้างภายนอกของปลาก็คือปลาที่ยังไม่ได้ผ่าปลาทั้งตัว ก็จะมีตา มีครีบ มีหางแบบนี้ถูกไหมคะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากเห็นโครงสร้างภายในของปลา เราก็ต้องเอาปลามาผ่าครึ่ง พอผ่าปุ๊บเราก็จะเจออวัยวะชนิดหนึ่งเป็นโครงสร้างหรือเป็นโครงร่างแข็งอยู่แกนกลางลำตัวของปลา เราเรียกมันว่าก้าง แต่จริงๆนักวิทยาศาสตร์จะเรียกมันว่ากระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปถ้าเราเอากุ้งมาผ่าบ้างล่ะ โครงสร้างภายนอกของกุ้งเป็นแบบนี้ แต่พอผ่าไปปุ๊บเจอโครงร่างแข็งหรือเจอก้างเหมือนปลาไหมลูก ไม่เจอใช่ไหมคะ เพราะกุ้งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยแบ่งสัตว์ออกเป็นสองประเภทโดยใช้เกณฑ์สากลแน่แล้วนะคะ คือใช้เกณฑ์การมีและการไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม การมีกระดูกสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังคือโครงร่างแข็งซึ่งอยู่ภายในลำตัวของสัตว์ เพื่อพยุงลำตัวและทำให้สัตว์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวได้ให้ร่างกายมีความแข็งแรงนะคะ ต่อไปวันนี้เรามาเรียนเรื่องการจำแนกสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ซึ่งก็บอกแล้วมีสองกลุ่ม คือกลุ่มมีกับกลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นประเภทใหญ่ๆ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มมีกระดูกสันหลังกับกลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง กลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง แมลงกุ้งปูหอยหมึกฟองน้ำไฮด้าพวกนี้ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งแบ่งได้ออกเป็นหลายๆกลุ่ม เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนกันตอนมหนึ่ง เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ การแบ่งกลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง แต่การแบ่งกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งออกเป็นห้ากลุ่ม คือกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ก่อนที่จะไปเรียนห้ากลุ่มนี้นะคะ ครูขอมาอธิบายเพิ่มเติม เรื่องระบบเลือดของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องมีการไหลเวียนเลือดในร่างกาย แต่เลือดในร่างกายมีสองแบบ ก็คือเลือดเย็นกับเลือดอุ่น วันนี้ครูขออธิบายเรื่องคำว่าเลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นก่อนนะคะ สัตว์เลือดเย็นหมายถึงสัตว์ที่มีเลือดในร่างกาย อุณหภูมิของมันสามารถเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อม หมายความว่าถ้าไปอยู่ที่ร้อนเลือดจะร้อน ถ้าไปอยู่ในที่ที่อากาศหนาวเย็นเลือดก็จะหนาวเย็นไปด้วย เพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้พอไปอยู่ในที่ที่มีหิมะ หรือในที่ที่เป็นขั้วโลกเป็นน้ำแข็ง เลือดก็จะแข็งแล้วมันก็จะตายด้วย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเคยเห็นค่ะว่าบางทีเนี่ยเราเลี้ยงปลาไว้ในอ่างเลี้ยงปลาไว้ในอ่างเลี้ยงปลาในถ้วยในแก้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันอยู่กลางแดด มันโดนแดดน้ำก็จะร้อน เราหันไปดูอีกทีปลาลอยแล้วปลาตายไปแล้ว สาเหตุที่ปลาตายเพราะเลือดในตัวปลาเนี่ยมันอาศัยอยู่ในน้ำที่ร้อนถูกไหมคะ เลือดก็เลยร้อนตามไปด้วยทำให้ปลาเนี่ยปรับสภาพไม่ทันเสียชีวิตทำให้มันตาย ปลาบางตัวเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวว่าในหน้าหนาวน้ำจะเย็นมากเลยทำให้ปลาเนี่ยลอยขึ้นมาตายเพราะพอน้ำหนาวเย็นใช่ไหมคะเลือดมันก็เย็นด้วยก็เลยทำให้ ปลาเนี่ยช็อกแล้วก็ตายได้แต่ในขณะที่สัตว์บางชนิดมีระบบเลือดเป็นสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดอุ่นหมายถึงอุณหภูมิในร่างกายหรือเลือดที่อยู่ในร่างกายของมันเนี่ยค่ะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมจะอยู่ในที่ร้อนเลือดก็อุณหภูมิเท่านี้จะอยู่ในที่เย็นเลือดก็อุณหภูมิเท่านี้ไม่ว่าอยู่ในที่ร้อนหรืออยู่ในที่เย็นเลือดก็จะคงเป็นปกติอย่างเช่นเลือดของมนุษย์เรานี่แหละค่ะเราอยู่ในที่ร้อนอุณหภูมิปกติในร่างกายก็สามสิบเจ็ดองศาแล้วต่อให้เราไปเที่ยวเมืองหิมะอากาศหนาวมากๆเลยวัดอุณหภูมิที่ร่างกายก็ได้สามสิบเจ็ดองศาเพราะระบบเลือดของเราไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตายด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกันง่ายๆนะคะ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องระบบเลือดเลือดอุ่นเลือดเย็นแล้วคราวนี้เราไปเรียนรู้จริงๆเรื่องของ สัตว์มีกระดูกสันหลังและการจำแนกประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังซึ่งบอกแล้วว่ามีห้ากลุ่มถูกไหมคะห้ากลุ่มนั้นได้แก่ปลาสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาเรียนทีละอย่างเลยหนึ่งสัตว์กลุ่มปลานักเรียนสามารถที่จะเปิดหนังสือเรียนของนักเรียนชั้นป สี่ถูกไหมคะไปหน้าที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าควบคู่ไปด้วยนะคะ หน้าห้าสิบแปดจะเป็นใบความรู้เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังซึ่งแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มปลากลุ่มนี้ได้แก่สัตว์เลือดเย็นมันจะหายใจด้วยเหงือกมีแผ่นปิดเหงือกด้วยปลานี้มีลักษณะพิเศษคือมีครีบสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่บางชนิดอาจจะมีเกล็ดอย่างเช่นปลาทูปลาช่อนปลาซิว มีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด อย่างเช่นปลาไหล ปลาดุก ไม่มีเกล็ด ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าเราใช้การมีครีบเป็นเกณฑ์ ถูกไหมคะ ภายในลำตัวของมันจะมีกระดูกสันหลัง เคลื่อนที่ในน้ำโดยการใช้ครีบ ที่สำคัญลักษณะของมันคือหายใจด้วยเหงือก เนื่องจากปลาอาศัยอยู่ในน้ำไม่สามารถขึ้นมาหายใจบนบกได้ บนบกมี ออกซิเจนถูกไหมคะ มันก็เลยปลาต้องมีอวัยวะพิเศษสำหรับกรองออกซิเจนซึ่งอยู่ในน้ำ ซึ่งนั่นก็คือเหงือกนั่นเอง เหงือกของปลาทำหน้าที่กรองออกซิเจนในน้ำ เราก็เลยใช้คำว่าปลาหายใจด้วยเหงือกนะคะ มีสัตว์พิเศษตัวหนึ่งก็คือม้าน้ำ ม้าน้ำนี้เป็น สัตว์มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับปลา เพราะ หนึ่ง ม้าน้ำมีกระดูกสันหลัง สอง ม้าน้ำมีครีบ ม้าน้ำมีครีบ เข้าข่ายอยู่กลุ่มปลาชอบออกข้อสอบบ่อยๆจำให้ดีนะคะ ม้าน้ำที่มันอยู่กลุ่มปลาเพราะมันมีครีบด้วยนะคะ หายใจด้วยเหงือกอาศัยในน้ำต่อไปกลุ่มที่สองคือสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก หนังสือบางเล่มใช้คำว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกไม่ได้หมายความว่าสัตว์ที่อยากจะอาศัยอยู่ในน้ำ ก็ได้ อาศัยบนบกก็ได้นะคะ แต่มันหมายความว่าครึ่งชีวิตแรกอาศัยอยู่ในน้ำ ครึ่งชีวิตหลังอาศัยอยู่บนบก สัตว์พวกนี้นะคะ เวลาวางไข่มันจะลงไปวางไข่ในน้ำ ตอนอยู่ในน้ำจะหายใจด้วยเหงือก เมื่อมันโตขึ้นหางจะค่อยๆหด ขาจะค่อยๆยาว แล้วมันก็จะขึ้นมาหากินบนบก อ่า พอตอนหากินบนบกหายใจด้วยปอด พูดง่ายๆคือตอนเล็กอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือก ตอนโตอยู่บนบกหายใจด้วยปอดนะคะ สัตว์กลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษคือผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา ถ้าเราเอามือไปแตะ ไปจับ เราจะรู้สึกว่ามันเปียกๆชื้นๆเย็นๆ สัตว์กลุ่มนี้นะคะมีขาทั้งหมดสี่ขา อึ่งอ่างกบเขียดปาดคางคกทั้งหลายนะคะ ตัวนี้อะไรลูก ตัวนี้อะไรคะ สลาแมนเดอร์นี่แหละค่ะ สลาแมนเดอร์คือจิ้งจกน้ำนั่นเอง อาศัยอยู่ในน้ำ มีขาสี่ขาเหมือนกันนะคะ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเหมือนกัน อยู่ในกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ลักษณะพิเศษอีกอย่างของสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก หรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็คือไข่ของมันค่ะ ไข่เนี่ยมันจะวางไข่ในน้ำลอยเป็นแพๆ เราจะมองได้เลยนะคะว่าไข่ของมันมีวุ้นหุ้ม ไม่มีเปลือกแข็งหุ้ม ไข่เป็นวุ้นหุ้มแล้วไข่ออกมาครั้งหนึ่งเป็นปริมาณมากๆ เนื่องจากไข่ไม่มีเปลือกแข็งหุ้มใช่ไหมคะ มันก็เลยสร้างวุ้นห่อหุ้มไม่ให้ไข่ของมันหรือตัวอ่อนซึ่งอยู่ภายในไข่เนี่ยค่ะได้รับความกระทบกระเทือน เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะพิเศษของไข่ของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ กลุ่มที่สามกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานระบบเลือดอะไรลูก สัตว์เลือดเย็น เพราะมันจะต้องเกี่ยวข้องกับน้ำมั่ง ลักษณะพิเศษเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกเลยค่ะ แต่พิเศษตรงที่ผิวหนังของสัตว์กลุ่มนี้จะแห้ง คำว่าสัตว์เลื้อยคลานไม่ได้หมายถึงว่าจะเลื้อยก็เลื้อยจะคลานก็คลานนะคะ แต่มันหมายความว่าบางชนิดเลื้อยอย่างเช่นงู บางชนิดคลานอย่างเช่นจระเข้ บางชนิดก็เดินปกตินี่แหละค่ะ อย่างเช่นกิ้งก่าจิ้งจกพวกนี้นะคะ มันเป็นสัตว์ที่วางไข่บนบก เพราะฉะนั้นตั้งแต่ออกมาจากไข่เนี่ยก็อาศัยอยู่บนบกตลอดแค่บางช่วงชีวิตหรือบางตัวเนี่ย จะลงไปหาปลาหรือหากินในน้ำ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับขึ้นมาอยู่บนบกนะคะ สัตว์กลุ่มนี้วางไข่บนบก ผิวหนังจะแห้ง เราเอามือจับเนี่ยจะรู้สึกสักๆ ผิวหนังแห้งนะคะ บางชนิดมีกระดองหุ้มลำตัว หายใจด้วยปอด เพราะไม่มีช่วงไหนเลยที่อาศัยอยู่ในน้ำ วางไข่บนบก ลักษณะพิเศษของไข่ของสัตว์กลุ่มนี้ ถ้าเห็นไข่แบบนี้ให้สันนิษฐานเลย ไม่สัตว์ปีกก็ต้องเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เพราะมันไข่ของมันจะต้องมีเปลือกแข็งๆหุ้มนะคะ ต้องมีเปลือกแข็งๆหุ้มวางไข่บนบก อย่างเช่นสีขาวๆที่นักเรียนเห็นอันนี้คือไข่งูนะคะ นี่คือไข่งู ต่อไปกลุ่มสัตว์กระดูกสันหลังชนิดที่สี่คือสัตว์ปีกหรือสัตว์หรือนกนั่นเอง สัตว์ในกลุ่มนี้เริ่มพัฒนาขึ้นระบบเลือดจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นแล้วหายใจด้วยปอดนะคะ ขาคู่หน้าพัฒนามาเป็นปีก ที่เป็นปีกเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นขาคู่หน้ามาก่อน แต่ว่าปรับตัวตามสภาพแวดล้อมให้สามารถหาอาหารและหลบหนีศัตรูได้ก็เลยปรับเปลี่ยนโครงสร้างขาเป็นปีก ขนของมันมีลักษณะเป็นขนแผงมีเกล็ดที่ขา มีนิ้วเท้า ปากนี่มีจะงอยแหลมค่ะ มีจะงอยของปากแหลมนะคะ สัตว์กลุ่มนี้ได้แก่ เป็ด ไก่ นก หงส์ ห่าน ทั้งหลายนะคะ ที่มีปีก รวมทั้งนกกระจอกเทศด้วยนะคะ สัตว์กลุ่มนี้ลักษณะของมันพิเศษก็คือไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม กินอร่อยด้วยใช่ไหมคะ ไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ ไก่นก ห่าน หงส์ เป็ด พวกนี้นะคะ จำไว้ให้ดี นี่คือกลุ่มของสัตว์ปีก ลักษณะพิเศษคือมีขนเป็นแผง พอดึงเส้นขนออกมาปุ๊บ ปรากฏว่ามันจะเป็นขนนกที่เป็นแผงๆนะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอดแน่นอน ต่อให้เป็นสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำก็หายใจด้วยปอดนะคะ ผิวหนังจะเรียบบางชนิดจะมีเส้นขน และขนจะเป็นขนแบบเส้นผม คือเป็นเส้นๆออกมาจากผิวหนังเหมือนกับขนที่แขนเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นแผงเหมือนกับขนนก และที่สำคัญลักษณะพิเศษของมันคือมีใบหูค่ะ สัตว์กลุ่มอื่นนะคะ ต่อให้มีหูแต่จะไม่มีใบหู มันเป็นเพียงแค่รูหู อย่างเช่น งู เต่า มีหูเหมือนกันค่ะ แต่มีรูเฉยๆ แต่สัตว์ของหูของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะมีใบหู ที่โผล่ออกมา เรียกว่ามีใบหูนะคะ สัตว์กลุ่มนี้ลักษณะพิเศษคือเพศเมียจะมีต่อมสร้างน้ำนมเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ได้แก่หมาแมวทั้งหลาย เสือสิงห์ทั้งหลายนะคะ กระทิงพวกนี้ทั้งหลายเลย แต่มันมีสี่ตัวพิเศษก็คือพยูน วาฬ โลมา ค้างคาว พยูน วาฬ โลมา จริงๆแล้วถ้านักเรียนอยู่ป หนึ่ง ป สอง นักเรียนก็จะบอก อ๋อ มันเป็นปลา เราเรียกปลาพยูน ปลาวาฬ ปลาโลมา ถูกไหมคะ เพราะมันอาศัยอยู่ในน้ำ ต่อไปนี้เราจะต้องทำตัวเป็นคนที่ทันสมัยแล้วนะคะ เราไม่เรียกปลาโลมา เราไม่เรียกปลาวาฬ เราไม่เรียกปลาพยูน เราจะเรียกวาฬโลมาและก็พยูน เพราะมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มปลาเลยลูก มันว่ายน้ำได้เหมือนปลาก็จริง แต่ว่ามันเลี้ยงลูกด้วยนม เมื่อเกิดออกมาตัวเมียจะมีนมให้ลูกมันได้กิน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าวาฬโลมาพยูน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวอีกตัวหนึ่งค้างคาว หลายคนจะบอกว่า อ๋อ มันมีปีก มันบินได้ มันต้องอยู่กลุ่มสัตว์ปีก ไม่ใช่นะคะ ค้างคาวมีต่อมสร้างน้ำนมด้วย ลูกค้างคาวจะได้กินนมจากค้างคาว เพราะฉะนั้นค้างคาวต่อให้มีปีก แต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่สำคัญนักเรียนดูขนของค้างคาวด้วยนะคะ ขนเป็นเส้นๆ แบบนี้ลักษณะพิเศษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ค้างคาวยังมีใบหูด้วยนะคะ มีใบหู เพราะฉะนั้นค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีต่อมน้ำนม ขนเป็นเส้น มีใบหู ยังไงก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแน่นอน ไม่ใช่สัตว์ปีก และมีอีกตัวค่ะ พิเศษเลย อันนี้เรียกว่าตุ่นปากเป็ด ปกติตัวตุ่นเนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์ที่อยู่ในน้ำส่วนมากจะต้องอยู่ในกลุ่มปลาถูกไหมคะ แต่ตุ่นเนี่ยเป็นสัตว์ที่วางไข่ในน้ำอาศัยในน้ำ ที่สำคัญนักเรียนดูตัวอื่นนะคะ หมาแมวหมูช้างวัว วาฬโลมาพยูนทั้งหลาย เวลาที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เวลาที่มันเกิดลูกเนี่ยมันจะเกิดเป็นตัว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะออกลูกมาเป็นตัว ยกเว้นตุ่นปากเป็ด เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ แต่เลี้ยงลูกด้วยนม ชอบออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ ตุ่นปากเป็ดกับตัวกินมดหนอน สองชนิดในโลกนี้ที่มันออกลูกเป็นไข่ แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือพูดง่ายๆ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่ มีแค่ตุ่นปากเป็ดกับตัวกินมดหนาม ที่เหลือจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นตัวหมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็จะจบเนื้อหาเรื่องของการแบ่งประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งห้ากลุ่ม ต่อไปเราก็ไปทำแบบฝึกหัดเยอะๆกันนะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์ หากไม่มีก็ทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ จริงๆครูอยากให้ทำในกระดาษ เอ สี่ เพราะว่าเราสามารถออกแบบเขียนให้มันใหญ่ๆ วาดภาพระบายสีตกแต่งเยอะๆ ได้คะแนนกันไปเยอะ อันนี้ครูให้คะแนน สิบ คะแนน ให้นักเรียนยกตัวอย่างสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอย่างน้อยกลุ่มละ ห้า ชนิด หก ได้ไหม เจ็ด ได้ไหม แปด เก้า สิบ ได้ไหม ได้ แต่น้อยกว่า ห้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ คืออย่างน้อย ห้า ชนิด เกินกว่านั้นได้ เขียนชื่อสัตว์นะคะ ไม่ต้องวาดออกมาเป็นภาพ กลุ่มปลา ปลาดุกปลาไหล ปลาปุ๊บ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  เขียนไป อ่า เขียนได้กี่ชนิดทำมาเป็นแผนภาพแบบนี้ตกแต่งระบายสีได้นะคะ สิบ คะแนนใบงานนี้ ทำในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดก็ได้ หลังจากนั้นนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะคะ ทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่ง ชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังที่สำรวจหรือสืบค้นจากข้อมูล อันนี้เขียนแค่สามตัวพอ สามชื่อ อย่างละสาม ทบทวนนะคะ จากที่ทำใบงานไป อย่างละสามชื่อพอ หลังจากนั้นตอบคำถามข้างล่าง กิจกรรมฉันรู้อะไร มีทั้งหมด เก้า ข้ออยู่ในหน้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เดี๋ยวเราลองมาอธิบายคร่าวๆนิดนึง ข้อหนึ่ง สัตว์มีการจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง จัดได้กี่กลุ่มอะไรบ้าง จัดได้กี่กลุ่มคะ ห้าใช่ไหม หนึ่ง ปลา สอง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สาม สัตว์เลื้อยคลาน สี่ สัตว์ปีก ห้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขียนอธิบายมาให้ครบ ข้อสอง ลักษณะเฉพาะซึ่งใช้ในการจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังมีอะไรบ้าง ลักษณะเฉพาะที่ใช้ในการจัดกลุ่มการมีกระดูกสันหลัง ลักษณะเฉพาะเช่น การมีครีบ การออกไข่ การหายใจ ถูกไหมคะ มีอะไรอีกคะ ลักษณะเส้นขน ลักษณะจะงอยปาก การสร้างน้ำนมของสัตว์เพศเมีย นี่คือลักษณะเฉพาะ สาม สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มปลา มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ก็คือ หนึ่ง มีกระดูกสันหลังอยู่ภายใน มีอะไรอีกคะ มีครีบที่ใช้ในการเคลื่อนที่ เลือดเป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยเหงือก อธิบายไปแบบนี้เลยค่ะ กลุ่มปลาเป็นยังไง กลุ่มที่สอง สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกลักษณะของมัน เช่น อะไรคะ ผิวหนังเปียกชื้น มีขาสี่คู่ ขาคู่หลังยาว ตอนเล็กหายใจด้วยเหงือก ตอนโตหายใจด้วยปอด ไข่มีวุ้นหุ้ม อะไรแบบนี้นะคะ ห้า ลักษณะเฉพาะของสัตว์เลื้อยคลาน ผิวหนังแห้ง วางไข่บนบก บางชนิดเลื้อยได้ บางชนิดคลานได้ ถูกไหมคะ สัตว์กลุ่มนี้หายใจด้วย อะไรคะ หายใจด้วยปอด เป็นสัตว์เลือดเย็น ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม อธิบายให้เยอะๆเลยค่ะ จะได้มีคะแนนเยอะๆ ข้อหก ลักษณะเฉพาะของสัตว์ปีก ข้อเจ็ด ลักษณะเฉพาะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สรุปข้อที่แปด ถามว่ากิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลัง ก็ค้นพบว่าในการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และข้อเก้า จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่า ได้ว่าอะไรคะ ในการจำแนกสัตว์ทั้งหลายเราจะใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ คือกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เขียนมาให้ละเอียด จะบอกอะไรกับครู นักเรียนเรียนไปแล้วได้ความรู้อะไร นักเรียนก็เขียนมาให้ดี อย่าขี้เกียจที่จะเขียน ในหนังสือเขามีบรรทัดให้สี่บรรทัดห้าบรรทัดสามบรรทัด เขียนให้พอ เขียนให้เยอะ ที่สำคัญเขียนให้อ่านออก นักเรียนก็เห็นแล้วนะคะ เวลาครูตรวจเนี่ย ครูให้คะแนนด้วย หนึ่ง ถ้าตรวจง่ายครูก็จะตั้งใจอ่าน เอ่อ เขียนอ่านเข้าใจ เขียนด้วยลายมือสวยๆ ครูก็จะพิจารณาให้เป็นพิเศษว่านักเรียนก็ตั้งใจทำถูกไหมคะ บางคนเขียนช่วยๆ ครูก็ไม่อยากจะอ่าน ครูก็หักคะแนนอีก เพราะฉะนั้นทำให้ดี ทำให้สวย ทำให้ตรงเวลาด้วย คำว่าตรงเวลาหมายความว่าก่อนที่จะเรียนครั้งถัดไป นักเรียนต้องได้ส่งงานเก่าแล้ว ไม่สองงานสามงานสี่งานครั้งนะคะ แบบนั้นเราจะตามงานไม่ทัน ตอนนี้เรียนมาได้เยอะแล้ว อีกเดือนกว่าๆก็จะสอบปลายภาค ครูก็จะพยายามเก็บคะแนนให้มากๆแล้ว นักเรียนก็สะสมคะแนนของนักเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปงานชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้ครูก็ใบ้แล้วนะคะ ตัวกินมดหนามหรืออีคิดน่ากับตุ่นปากเป็ด อยู่ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ถามนักเรียนว่าเพราะอะไร สัตว์สองชนิดนี้จึงอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์สองชนิดนี้แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นอย่างไร อีคิดน่ากับตุ่นปากเป็ดสองชนิดนี้แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นยังไง เมื่อกี้เราเฉลยไปแล้วถูกไหมคะ ใครที่จำไม่ทันลองย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูแล้วก็จะทำถูกแน่นอน ในวันนี้ครูขอจบเนื้อหาการสอนนักเรียนชั้นป สี่ ไว้เพียงเท่านี้ กลับไปตั้งใจทำงานให้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้คะแนนกันเยอะๆ ได้คะแนนกันดีๆ สวัสดีค่ะ